สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดียามเช้าๆพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมก็คือความแซ่บพี่น้องหาของอยู่ของกินก่อนมื้อนี้มากับหลานสาวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอ้า
ตื่น
ถือคุถือไม้แส่สิไปเฮ็ดหยังเนาะบาดนี้คันว่าสิไปแย่อันนั้นอันนี้คือบ่ได้มีแนวแย่พี่น้องสิบ่
จะไปแย่แม่งให้เด้อ
แย่ไม่กี่ให้พี่น้องเอ้ยหากบ่มีสวิงได้รุ่นนี่ถือคันจ้องแทนพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งพี่น้องเคยบ่บ่ได้ใส่สวิงพี่น้องเคยเฮ็ดบ่ล่ะลองเบิ่งพี่น้องร้านสูตรของหลานสาวสิมานหรือบ่มานเฮาไปแย่กับแม่มินนี่นะมีแต่ส่วนหลายก็มีแต่อันเอาอันสวิงแย่บาดนี้สิเอาคันจ้องว่าซั่นหลานสาวบ่ต้องเอาไปให้เมื่อยว่าซั่นสวิงอะเอาคันจ้องนี่ลงดีขนาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เสือหลานสาวเบิ่งเขาบ่ได้กินเลยพอแห้งโลดจักสิแนวใดพี่น้องเอ้ยไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยงัวควายโอ้ควายบ้านเฮาก็หลายตัวอยู่เด้เนาะเฮือนละสองตัวสามตัวแน่บ่
บ่ทองัว
บ่เท่างัวพี่น้องเอ้ย
งัวเป็นซ่าเฮือนหนึ่งกัน
อ่างัวน่ะฝูงเดียวนั่นแหละนี่ปล่อยออกแต่คอกอื้องัวเฮางัวหลานสาวงัวป้านุ้ยฝูงเดียวก็เป็นซาวแล้ว
ของเฮาอะนะเนาะ จัง
ควายเบิดบ้านบ่แม่นมีเท่านี้บ่จ๊ะ <laughs> ควายบ่หลายพี่น้องเอ้ย
น้องมู
เออทางลุ่มพุ่นแน่เนาะยังเก่งก็สามสิบคันฮอดนะเต็มที่อึดหญ้าพี่น้องเอ้ยฝนตกบางหันก็หญ้าบ่ทันปงดอก
ตกอีกคน
อึดอยากอื้อคันบ่ตกนำๆนำๆเดือนหกเดือนเจ็ดพุ่นแหละจักสิมีหญ้ายามนี้ก็กินเฟืองแห้ง
จอยก็ได้
จ่อยหั้นแหละกระดูกข้างมีหาซี่ก็เห็นหมดไฟดับพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่โอ้ยเป็นไห้จักแม่นจักโมงบ่เจน
เราเห็นเขาแชทในกลุ่มเฮานอนหลับอยู่ประมาณสิบโมงกว่าบ่จ๊ะ
เออฟ้าบ่ได้ฮ้องพี่น้องเอ้ยฝนบ่ได้ตก
จะจะไปเที่ยว
ลมก็โชกแรงก็บ่มี <laughs> ดับโอ้ยเฮาละงึดหลายนอนฮอดบ่ได้เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่น
ตื่นมาแบตจนเบิด
โอ
มันดูด้แบตเลย
ยเฮาว่ะ พิลึกแล้วยังไปดับงึดหลายอยู่คันฟ้าฮ้องฝนตกเฮาก็บ่ว่าดอกเคยดับอยู่นะอันนี้ติฟ้าบ่ได้ฮ้องฝนบ่ได้ตกดับเสย
โอ้ยมื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นเด้
ครึ้มอยู่น้อยๆนี่แหละเด่นพี่น้องนะบ่ถึงขั้นว่าฝนสิตกนะครึ้มซำนี่ทำปกติยามเช้านี่แหละ
สิว่าโอ้งัวเจ้าคือมาแม่นอยู่
แม่น
คือมาผู้เดียว
มาผู้เดียวอะไปพี่น้องไปโน่นกกม่วงพุ่นละแย่แมงสร้างแย่แมงขี้ให้
เขาว่ามันหลายเนาะ
เออ
อยู่มา
ไปไปได้ยินเขาเจ้าว่าหลายเขาเจ้ามาแย่วานนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เห็นอยู่มือเฮามาเยืองน่ะเด้พี่น้องมือเฮามาเยืองแมงขนุนน่ะเด้เห็นแมงสร้างหลายแต่เฮาบ่ได้มาแย่มื้อนี้พาหลานสาวมาแย่หากหลานสาวสิเอาคัดจ้องแย่ว่าซั่นเอ้าใส่คัดจ้องน้อยแย่คือบ่เด้พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่บ่จ๊ะ
<laughs> เคยอยู่บ่ลอย
เฮ้ย
ฮะกูเคยแต่เอาสวิงแย่ฮะมักมีดำก็มานำไปพี่น้องป้าไก่สิฮอดแล้วล่ะ
บืนเนาะ
ลองเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
สิอยู่อยู่บ่
คันจ้องแง่พี่น้องเอ้ยผูกอนากติ
อืม
แทนที่สิเอาสวิงพี่น้องเอ้ยพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่แบบนี้ <laughs> สูตรใหม่ใส่คันจ้องแง่ไปเลย
อย่ามันบ่อยู่เลยเนาะ
ร้านเช้าว่าเอาคันจ้องแง่นะสำบายแนวนึงได้พี่น้องเวลาแมงสร้างตกลงไปนะแมงสร้างสิบินปีนขึ้นบ่ได้เพราะว่าเพิ่นสิลื่นเด้เหยียบเหยียบเนื้อผ้าจ้องแล้วนี่มันสิลื่นนี่นี่มันสิอันนี้บ่ได้สิปีนขึ้นมาบ่ได้คันสวิงเฮานะมันปีนออกได้อันนี้มันสิลื่นเลยกล่องอัญญะเทอาโลดว่าซั่นเอาแบบง่ายๆ
ยันแต่บ่มีแม่ให้มีเลย
<laughs> อย่าแต่
แม่งอันนั้น
อย่าแต่มีแมงสร้างว่าซั่นนะคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้นี่ครั้งแรกคือกันที่เห็นเฮาก็ยังบูฮานอยู่เขาวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาสมสมัยใหม่พุ่นเอาเบิ่งพุ่นไปไปเบิ่งน้ำกัน
มันก็ปีนได้
เบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกัน
ให้เขาไปแหย่ก่อนเฮาหรือบ่
ยังยังเศร้าๆให้สิได้มาแย่โอ้ใบม่วงแก่ไว้เนาะ
สิได้หรือเปล่านี่
คือว่าอยากมีไปได้แมงสร้างก็ได้มันวุ่นอยู่ดิจะมีไหมเนาะเขาเจ้าไปแย่ใช่เนาะวัน พี่มาขังทำไมนี่นี่แถวเทิงเอาขึ้นมาด้วยนี่เฮ้ยพี่น้องนะโอ้ตกลงมาเซลๆ
ก็หลายอยู่
ใบมันจะแก่แล้วเนาะนี่นี่มาขาพี่มาขาพี่คนนะยังมาพี่เด่นนี่อยู่นั่นนี่โอ้หลายเด้อพี่น้องนี่มีเยอะนี่แบบใหม่พี่น้องเอ้ยมันเจาะแง่รถรับรองไต่ขึ้นบ่ได้ว่าซั่นตัวได้ตัวนั่นเลยพี่น้องเอ้ยนอกจากมันบินไป
เอาลงบ่
อ่ะลงมาเบิ่งดู
อู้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 ไก่อยู่
ไต่อยู่เนาะ
ใช่คุ
พี่พี่ทางพี่ไปเอาให้ก่อนเอาคุก่อนพี่น้องเอาคุก่อนมาเออ
บ่ได้ใส่ใบหยังเลย
บริหารจะใส่ใบยังพี่น้องเอ้ยดำเลยว่าซั่น
อ้ามันสิลงอยู่บ่เบา
ลงเจ้าไปทุกที่ไปจ้ะเอาเอา
กดลง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ้าวได้เรื่องได้เรื่องเอาซั่นนี่พี่น้องเอ้ยบาทแรกแห้งมัน
ได้อยู่
นี่ละเขาจ่องแง่เอาให้ไปพี่น้องไปนำไปอีกโอ้
ไปเรื่อยๆยังไม่ใช่ดอกบัวเห็นหดแม่
ใบไม้จะแก่แล้วเมื่อกูมาน่ะกำห่ำอยู่เลยเจน
ลงก่อนไหม
มามามาเอามา
ฮุบเอาจ่อง
เอาเห็นอะไรบ้านี่
เดี๋ยวลูก
ฮุบระดับหรือเปล่าโอ้ป้าเท่าพี่น้องแห้งไฮเทคบาทนี่ <laughs> ฮุบกระจอกเขาสั้นลงโลดหุ่น <laughs> พี่น้องเอ้ยแห้งกับสมัยใหม่ครับคุณ
ไหนอยู่บ่ได้
เบิดอยู่บ่
ลงอยู่บ่เบิด
อ่ะเพื่อออกรถอืมตัวได้ลงก็เอานี่พี่น้องเก็บเอาไปโอ้คันมีลายเนี่ยได้เดี๋ยวพี่น้องเนี่ยอันนี้แม่งสร้างบ่อยากลายไปได้เนี่ย
เขาไปแย่ใจว่า
ต้นยังแล้วเฮาบ่จักต้นครับ มีบ่อนเดียวนะไปเบิ่งต้นพิมานนั่นแหละจังเมื่อ
บ้านใช่
นะนะแคมอันหน้าเขาไอ้นิ่งนะ เมื่อกับมีทั้งอันแมงขนุนมีทั้งอัน แมงสร้าง เออนี่นะ หกมี งัวกับเจือกต้นนั่นต้นนี้อยู่มากินหมกม่วง เบ็ดใส่ต้นหมกม่วงแล้วแหละช่วงนี้ โอ้แตกวุ่นๆอยู่ โอ้ วุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องเอ้ย กินได้เด้อพี่น้องนี่ถ้าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยบ่เคยกิน เห็นสิได้หลายแต่แย่มาขัวโลดพี่น้อง กินได้ไม่เบื่อ
มัน
แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องอาจสิบ่เคยกินเนาะบางคู่บางคนเพิ่นอยู่ไทย บ่แม่นคนอีสานนะพี่น้อง ซาเฮาน่ะห้วยย่านแต่บ่มีย่านแต่มีน้อย กินได้พี่น้องเอ้ยสิมันมันรสชาตินะเฮามาขัวก่อนบ่แม่นเอากินสด มาขัวซะก่อน มักนัวแห้งก็ใส่แป้งนัวหนักๆ มามาลงมาลงมา เอาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย สั่นสั่นสั่นนะมันวิ่นเนาะฮะ เออเออ
มันสิวินอยู่บ่
เอานี่เอานี่นี่มามาดับนี่เฮ็ดกระจุยลงมามึงก็โกบเขาเออนี่ อันนี้พี่น้องที่ไปใส่
มันก็ได้อยู่
ไป มันไปอยู่ได้ใช่คือแตกวุ่นๆอยู่ แตกบึ้นๆมันเอาอัน เฮาเลี้ยวบ่เห็นพี่น้องเอ้ยไม้ไปซุ่นแตกโคกโลดพุ่น เพราะว่าใบไม้แก่แล้ว เฮาเลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่จุดใดจุดใด ไปพี่น้องไป ไปต้นนั่นละ ต้นนั่นไปเบิ่งต้นน่ะ
ต้นใดต้นนี้
เออต้นเขาเจ้าฮ้านนี่นะนี่ แถวเขาเจ้าฮ้านนี่
มันสิบินบ่เบิด
มันก็ไปมาไปมาแถวนี้แหละ โอ้ยมืดพี่น้องเอ้ย เห็นเยอะ นี่มันก็ลงอยู่ได้ ถ้ามีแมงสร้างนะได้ได้พี่น้องนี่ พี่เด้อเบียนมาข้างนี้เด้อ แมงช้างบ่หลายปานใด ใบม่วงก็แก่ไปแล้วเนี่ย มีสองต้นนี่แหละให้เฮาหานะ ให้เฮาแย่นะเอ้าว่าน้อยยังมากินแมงช้างเขาบ่เนี่ย โอ้โหโหโหสร้างว่าห่วยเคยปลอมพี่น้องเอ้ย ไม่ยังมากินแมงช้างไป <laughs> โอ้ย ป้าก็สิกินอีหลีนี่ กะลงเล่าเด้พี่น้องเอ้ยจำได้อยู่บ่เนี่ย ไปเอามาตั้งแต่ บ้านน้ำมงน้อยพู้น จั่งใด
ไปหมด
มามาเอาลงมาถอกก็เป็นหยัง เสียบาทเดียวบ่แล้วแต่
เนี่ยก็คือ
เออมันเบิดจากลงมาถอกทีเดียว
ยามันนะให้พ่อ
มามาลงมา เขย่าให้มันวิ่นก่อนเด้อ ฮะจับมาคนละส่วน นี่พี่น้องเอ๋ยบ่ได้ยาก อย่าแต่มีบ่หลาย อันนี้แม่งสร้างบ่หลายซื่อๆนี่นะ ถ้าแบบว่าหลายๆเนี่ยนะโอ้ยแจ่ม งัวก็ยังมาถ่ากินอยู่ ไปไปเบิ่งต้นพิมาน
ใช่
ถ้ามันมี
ไปเจอกับต้นพิมานตัว
ตัดภาพอีกทีมาทางนี้อีกทีพี่น้องบัดนี้ ฮอดต้นคูนเลยได้พี่น้องเอ้ย ต้นบักม่วงนะเบิดแล้ว ใบบักม่วงแก่แล้ว บ่หลายปานใด คอยได้หลาย ต้นคูนพี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่ได้นี่ ใบคูนกำลังพอดี อืมค่อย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  พุ่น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  บินวิ่งว่างว่างอยู่พี่น้องเอ้ย สนเซนสนเซนอยู่ บักมีก็กินเพราะบักมี ญาติแต่บ่มีพี่น้องเอ้ยเอาแบบนี้นะ ญาติแต่บ่มีแมงสร้าง มีหลายก็ได้หลาย มีหน่อยก็ได้หน่อย ถ้าบ่มีก็คือว่าบ่ได้เลย <laughs> เขาเจ้ามาแย่ไปได้ใบมันหล่นคูกองไง
หรือว่ามันเหียนกินบ่
แมงอันนี้กินแล้วมันคูลงบ่
หรือว่าจังไดบุ เอาเอา
มาเบิ่ง มามา
เขย่ามัน
เอามาเอา เขย่าพี่น้องเอ้ย เอา
มันจะลงไหม
ลงยังสิบลง หันเด้
เยี่ยม
ไปแง่เอาอีก เขาท่าอยู่พี่น้อง เสียแต่อัน
มันบ่มีหมองแง่
อ่าเสียแต่บุ้ยบนแย่ ต้น แมงขี้ให้กินนะบ่หลาย หรือว่าแมงสร้างพี่น้องแมงสร้างน้อยพี่น้องหลายคนก็ห้องบ่คือกันพี่น้อง หลายพื้นที่เอิ้นแตกต่างกันไป แต่ว่าบ้านน้าห้อยปังเฮาเนี่ยเอิ้นว่าแมงขี้ให้
มันมองเอิญแมงสร้างบ่
แมงสร้างว่าซั่นเอา
โอ้ยมันก็ไปไปแล้ว
เอิ้นบ่คือกัน เอาไปใกล้ก็บ่ได้เนาะ วุ่นวุ่นพอไปมันก็มาสิไปฮอดไส
แม่นบ่
อ่ะ เจ้าหน้าเขาเจ้ามาแย่เขาเจ้าก็ได้อีกได้นี่มาลงมาลงมา
เอาตัวนี้ก่อนไหมเอาเอาลงซะ
แล้วแต่
อืออืออือ
อ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผมอยากจะรู้
แหน่เขาเจ้าก็รุดบัดนี้ อ้าว มันก็ลงดีอยู่ได้พี่น้องเนี่ย ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ แต่ว่าบอลแย่ฮะบ่หลาย เริ่มไข่เลยได้พี่น้องว่านนี่เขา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 ได้กินน้ำข้าเจ้า ข้าเจ้ามาแย่นะ ไข่แล้วกินกระแซบ แนวกินเหลนพี่น้องเอ้ย บางคนเขาเจ้าพักห่อจ้ำแจ่วกิน แซ่บเขาเจ้าว่า แล้วกินกับข้าวกันแล้ว นี่นี่นี่งาน้อยนี่ นี่ทางนี้ เออนี่แหละ โอ้นกปกพี่น้องปุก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 อยู่ นกปกบ้านเฮาเหาะ ซับโกนไม้ก็ได้ใครอยู่โกนไม้ก็ได้นกอันนี้นะ มามาลงมา
จับเด้อเอา
มา ไปพี่น้องไปดำก่อน อันดี
เอาบ่
ไป พอแล้วมันเบิดบอลแย่เลยเด้พี่น้องเลยบ่พ่อกับบ่ทนแหละ เบิดบอลแย่แล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มาอยู่
เอาเลือกเอาด้วยนี่ ได้อยู่ดอกจักถ้วยหนึ่ง
ได้อยู่
อันนี้พี่น้องนะ แย่สองต้นนะเนาะเอ้ยสามต้นต้นม่วงสองต้นแล้วก็ต้นอันนี้ ได้ชำนี้แล้วเสือคือดูฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึง อืม
อันนี้ พอได้ขัวเลยพี่น้อง
ได้อยู่กรอบหนึ่ง
มุ้ยมันบ่มีหลายต้น ขัวเอ้ยมันมีหลายต้นขัว มีหลายต้นแย่ อำลาพระเจ้าเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุบองสุบอน ที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชมที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจเฮาตลอดมา เฮาก็บ่มีหยังเป็นสิ่งตอบแทน เอฟ ซี ทุกๆท่านมีแต่คำอวยชัยให้พร ขอให้พี่ให้น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน จงมีแต่สุขภาพแข็งแรงพี่น้องปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีมีแห้งเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี